สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ กับข้าวของพี่วันนี้จะเป็นหอยโข่งผัดเผ็ดนะคะ ใส่กล้วยน้ำว้านะคะ น้ำพริกกะปิกับผักลิ้นฟ้านะคะ แล้วก็ขนมไข่ปลาค่ะ มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อยากกินมั่งอ่ะ พี่ไม่รู้เป็นยังไง พี่ไม่เคยกินเลย ไหนลองดิ อันนี้เป็นพี่พี่ยังไม่เคยกินเลย จิ้มน้ำพริกกะปิ ฟาดฟาดขมขม เป็นหอยโข่งนานะคะ นี่ค่ะ อืม อืม กล้วยหวานดุ นี่ค่ะ ขนมไข่ปลา